เทพทู ดอท คอม เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ก็วันนี้เนี่ยตัวเกมมีอัปเดตตัวกิจกรรมลอยกระทงเข้ามาครับ เรียกได้ว่าอัปเดตแบบเซอร์ไพรส์เลยนะ เพราะว่าทุกทีเนี่ยจะมีส่งจดหมายเข้ามาก่อนใช่ไหมครับ รอบนี้เนี่ยก็คืออัพเข้ามาเลย แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะพอทราบกันอยู่แล้วจากตัว spoil ของช่องต่างประเทศใช่ไหมครับ ก็คล้ายๆกับที่เขา spoil นะ เดี๋ยวเจพาไปดูรายละเอียดไวๆนิดนึงละกัน จะเป็นปุ่มนี้นะครับ พรแห่งคงคา คอนเซปต์ของมันง่ายมากเลยครับ ก็คือเราไปหาพวกเนี้ยครับ ที่คล้ายๆกับเป็นวัตถุดิบในการทำกระทงมา เสร็จแล้วก็ไปแลกกระทง แล้วพอเป็นแลกมาตอนแรกนี่จะได้เป็นกระทงเล็กครับ แล้วกระทงเล็กเนี่ยไปแลกเป็นกระทงใหญ่ กระทงใหญ่เอาไปลอยแม่น้ำ ลอยแม่น้ำเสร็จก็ได้ของ แค่นั้นเลยครับ ซึ่งวิธีการได้เศษกระทงเนี่ยจริงๆก็มีหลายอย่างนะ มันจะมีพวกแบบภารกิจเนี่ยครับ เผา Odin Blessing จับสัตว์เลี้ยง ทำกระทงเล็กแล้วได้เศษเพิ่มอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าแบบ basic สุดเลยก็จะเป็นตัวเนี้ยครับ ก็คือเราบอทแบบตีมอนปกติแต่ว่าได้เฉพาะตอนเปิดโอดินนะครับ ตีพวกนี้มันก็จะบอกว่าเนี่ย คล้ายๆกับว่าตีตัวไหนได้วัตถุดิบชิ้นไหนมา หรือว่าจะซื้อจากตลาดก็ได้นะครับ แล้วก็จริงๆมันจะมีอย่างอื่นเช่นแบบทำไอ้พวกประจำวันนี้ก็ได้แถมมา เนี่ยแล้วก็ได้ไอ้ตัวเนี้ย ประมาณนี้ครับ แล้วก็กดประดิษฐ์กระทง เสร็จแล้วแน่นอนว่าถ้าเกิดสมมติเราจะรีบใช่ไหม มันก็คือเนี่ยคือวิธีได้แบบปกติได้แบบฟรี ถ้าเกิดจะรีบก็แน่นอนว่ามีเติมเงินครับ ซึ่งอันนี้เจ๊ก็กดไปประมาณเนี่ยครับ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ไอตัวอันนี้มันจะราคาประมาณหมื่นหนึ่งนะ ไม่ใช่ประมาณหมื่นหนึ่งก็คือหมื่นหนึ่งนั่นแหละ ก็คือกดไปประมาณ เจ็ดหมื่น เพชรฟ้าครับ ตกประมาณ สามพันห้าร้อย บาท ได้มาเท่ากับ เอ่อ ได้มาเท่ากับประมาณร้อยกระทงครับ ก็เดี๋ยววันนี้ไปลองดูกันนะครับ ว่าร้อยกระทงที่ว่าเนี่ยได้อะไรบ้าง ทีนี้พอเราแลกมาเป็นกระทงใหญ่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ไม่มีอะไรเลยครับ แล้วก็กดใช้เหมือนกดใช้เทมปกติเลย จะเป็นนี่นะครับ กระทงหรูหรากดใช้ใช่ไหม มันจะมีกิมมิกนิดนึงก็คือเดินไปลอยกระทงนะ เนี่ยแล้วก็คือสามารถลอยทีนึงเยอะๆได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจลอยทีละเท่าไหร่ดี มีร้อยอันใช่ไหมครับ ก็ทีละยี่สิบก็ได้มั้ง จัดไปนี่ลอยหนึ่งก่อนนะ เพราะเป็นเศษพอดี เนี่ยได้ประมาณนี้นะ แพ็คสเกลสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวอันนี้เราค่อยมาดูทีเดียวก็ได้มั้ง ว่าแบบได้ตอนสุดท้ายเป็นอะไรบ้างนี่นะ แพ็คสเกลสัตว์เลี้ยง แล้วเดี๋ยวก็ลอยรัวเลยนะครับ หรือว่าจะทีเดียวร้อยหนึ่งเลยดี ทีละยี่สิบห้าแล้วกันอ่ะ สี่ที ได้ใช่ไหมยี่สิบห้า ไหนดูซิ นี่ของเด้งมาเพียบเลยนะครับ ได้อะไรบ้างวะ ตะกี้ได้แพ็คสเกลสัตว์เลี้ยงใช่ไหม อัปเกรดขั้นต้น เหรียญคาฟ้า ไอ crystal necklace นี่น่าจะเป็นไอเทมไว้ส่ง gift ให้เพื่อนมั้ง แล้วก็ของสัตว์เลี้ยง ไม่รู้ว่าดีเปล่า ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเจเลื่อนให้ดูไวๆ แล้วเดี๋ยวไปดูแบบสรุปรวมทีเดียวเลยละกัน โห แต่ว่าพวกเหรียญนี่ไม่น่าคุ้มหรือเปล่า เหรียญเดี๋ยวนี้มันถูกมากไง อันนึงแบบไม่กี่ร้อยเพชรแดงใช่ไหม เหรียญ mini coin หนึ่งเงี้ย เพชร coin หนึ่ง ไม่น่า work เลย เฮ้ย แต่ว่ามีบัตรเปลี่ยนชื่อสัตว์เลี้ยง แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ ไป เจว่าดูลำบากแฮะ เราแอบกดทีเดียวเจ็ดห้าเลยละกัน ตอนแรกว่าจะกดทีละยี่สิบห้า ไป ร้อยหนึ่ง เจ็ดห้า สามพันห้าร้อยบาทหายไปกับสายลม ฟึบ อ่า ประมาณนี้ อ๋อ แล้วก็มันจะมีการันตีตัวสัตว์เลี้ยงด้วยนะ ตะกี้ลืมดูใช่ปะ ก็คือครั้งที่ห้าสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ร้อยห้าสิบ ได้การันตีสัตว์เลี้ยง ไอตัวกิจกรรมลอยกระทงด้วย โอ้โหเนี่ย ได้แต่เหรียญว่ะดูดิ เหรียญนี้ได้ยับเลยได้เหรียญนี้ไม่คุ้มถูกไหม ทีนี้ไปดูพวกกล่องดีกว่าครับไม่รู้ว่ากล่องมันแลกอะไรได้บ้าง แป๊บหนึ่งนะ ก็คือจะได้พวกนี้มาใช่ไหมเอ๊ะทำไมสัตว์เลี้ยงจะได้แค่เอ้า อันนี้เจพลาดปะเนี่ยคือมันมีการันตีครั้งที่ห้าสิบครั้งที่ร้อยแล้วก็ครั้งที่ร้อยห้าสิบใช่ไหม ถ้าเกิดเรากดทีเดียวให้มันเลยการันตีไปมันจะไม่ได้สองชิ้นหรอ เหมือนต้องค่อยๆกดอะครับถ้างั้นเอานี่พลาดแล้วอะจริงปะเนี่ย แต่จริงๆก็ไม่ได้กะเลี้ยงหลายตัวอยู่แล้วแต่ว่า เออมันจะมีการันตีครั้งที่ห้าสิบครั้งที่ร้อยครั้งที่ร้อยห้าสิบอะคือถ้าเกิดสมมติเจกดทีเดียวร้อยหนึ่งมันน่าจะได้แค่ห้าสิบทีเดียวมั้งอย่างนี้ก็ต้องคอยกดแบ่งอะคือแบบว่าสามสิบคือแบบว่าดูว่ามันขาดกี่ทีแล้วค่อยๆกดก่อนอ้าวชิปเป่งแล้วเอาไม่เป็นไรนิดหน่อย ทีนี้มาดูพวกของนะครับอ่ะ ก็แลกแพ็คอัปเกรดสัตว์เลี้ยงขั้นต้นไหนดูซิ อ๋ออันนี้ก็คือได้ตัวน้ำยาสัตว์เลี้ยงนะครับที่เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วอ่ะของเจอัพไปเกินละสัตว์เลี้ยงเปิดเลยเดี๋ยวค่อยมาดูกันอ่านี่นะ เป็นในตัวกระต่ายนะครับกระต่ายแบบคล้ายๆกับพระจันทร์ใช่ไหม รับเลี้ยงดิถูกป่ะ โอเค เอ๊ะอันนี้ดูไปแล้วกล่องที่สองนะครับ แพ็คสัตว์เลี้ยง โหนี่กากมากเพราะว่าตัวหินหินไอ้พวกเนี้ยมันคล้ายๆกับมันซื้อจากตลาดกลางก็ได้ใช่ไหมราคาถูกแล้วแบบว่ามันขุดแร่เงี้ยคือคุณขุดไม่พูดผิดคนขุดแร่มาเยอะขายเต็มตลาดราคาไม่สูงแล้วครับ แพ็ค skill สัตว์เลี้ยงอันนี้ใช้ได้อยู่นะเอ๊ะแต่ว่าจริงๆใบ skill มันแอบหายากอยู่แต่ทำไมมันไอเนี่ย มันไม่มีให้เลือกทุกธาตุเหรอมีแค่สามธาตุเนี่ยเหรอ อ้าวชิเป่งแล้วเจเลี้ยงตัวไฟไม่มีไฟให้เลือกด้วย enchant ขั้นต้น enchant ขั้นต้นก็คือได้แค่หิน enchant พวกนี้เจก็ไม่ได้ใช้อีก <laughs> มีแต่ของไม่ได้ใช้จบแล้วคุ้มไหมเนี่ย อันนี้จับสัตว์เลี้ยงแบบตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ป่ะเป็นตัว basic เหมือนกันเนี่ยพวกตัวถูกๆไม่มีแบบของสูงๆเลยเหรอ อันนี้ก็อัปเกรดเอ้ยแต่อันนี้ใช้ได้นะ เป็นอัปเกรดแบบสี่เม็ดนะครับแต่ว่าอันนี้เจก็อัปเกรดเกินไปแล้วเหมือนกันแต่แลกอาวุธเก็บไว้แล้วกันเพราะว่าอนาคตเดี๋ยวพอ patch ขยายเลเวลมาใช่ป่ะต้องใช้เพิ่มหน่อยนะ แทบไม่ได้ใช้อะไรเลยว่ะจริงเอ้ยนี่ไงได้ใบสัตว์เลี้ยงขั้นโอ้ เฮ้ยอันนี้ใช้ได้อยู่นะกล่องเนี้ยแต่ว่าได้มาแค่กล่องเดียวครับ สามพันห้าร้อย เออเพราะว่านี่มันเป็นใบสัตว์เลี้ยงแบบใบสัตว์เลี้ยงขั้นสามขีดนะอันนี้ดีอยู่แต่แค่ออกน้อยไปหน่อยอะ <laughs> คือคือถ้าเกิดออกไอ้กล่องเนี้ยแบบเยอะๆอะได้อยู่นี่มันออกกล่องเดียวเองอะ เออแต่ก็ได้แหละมั้งครับถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้จะเติมใช่ป่ะเราค่อยๆเล่นไอเนี่ยเล่นในตัวกิจกรรมไปแล้วเดี๋ยววันท้ายๆน่าจะได้แลกกระทงเยอะอยู่อาจจะได้มาก็ได้ใช้ได้นะไอตัวกล่องตะเกียแสดงว่าดูตามสีใช่ไหม สีน้ำตาลนี่ไม่น่าดีละอ่าได้ใบสัตว์เลี้ยงก็ยังโอเคอยู่อันนี้เจเลือกเลยแล้วกันเป็นไฟนะ แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้เปิดใช่ไหมอัปเกรดขั้นต้น <laughs> ฮ่าฮ่าเอามาทำอะไรเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วใช่ป่ะเราเลยไปแล้วอ่ะเออ อ่าแล้วก็คิวปิดอันนี้ก็เป็นของส่งกิฟต์นะครับ refine ขั้นต้น แลกเก็บไว้แล้วกัน น่าจะยังได้ใช้อยู่เผื่อแบบตีบวกแล้วร่วงลงมาใช่ไหมเฮ้ย refine ขั้นกลางใช้ได้นะ refine ขั้นกลางเจียวอะไรดีล่ะตีประดับต่อไหม โอเค จริงๆถ้าเกิดไม่ไม่ได้รีบก็ยังไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับเก็บไว้แล้วเดี๋ยวพอจะใช้แล้วค่อยเปิดก็ได้แต่ว่าของเจบางทีแบบลืมเปิดไงลืมเปิดหรือแบบบางทีก็เห็นแบบมันลกๆขังยังไงไม่รู้ก็เปิดเก็บไว้เลยอะไรเงี้ยจริงๆเก็บไว้ก่อนก็ได้นะ ไฟ อืมเอานี้แล้วกัน ไปเนี่ยคือมันจะมีมันไม่เป็นแบบว่ากล่องเดียวแล้วแบบครบทุกธาตุอะแล้วของเจไม่ได้เลี้ยงพวกนี้ไง ไหนดูซิอัปเกรดขั้นต้นอีกแล้วอันนี้คืออะไรอะแพ็คสเกลสัตว์เลี้ยงโอ้โหอันนี้ยิ่งหยาบเลยนี่ตกปลาแล้วก็ได้มาเหลือๆอยู่แล้วใช่ไหม สรุปก็ประมาณนี้ครับ สามพันห้าร้อย คุ้มไหม <laughs> เจว่า ไม่คุ้มเลยนะ คืออาจจะคุ้มถ้าเกิดสมมุติเราได้เนี่ย เราได้ไอตัวกล่องทองเยอะๆหรือว่าเราแบบเพิ่งเล่นได้ไม่นานแล้วแบบยังอัปเกรดตัวละครได้ไม่เยอะแล้วไอพวกกล่องอัปเกรดพวกนี้ได้ใช้ไง อืมแต่ว่าโดยรวมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ ที่เหลือของเจน่าจะไม่ได้เปิดเพิ่มแล้วครับเดี๋ยวที่เหลือสมมติเจได้เศษกระทงมาเจก็น่าจะคล้ายๆกับว่าขายในตลาดเอาเพชรแดงไปอะไรเงี้ย ทีนี้เดี๋ยวนะมาดูตัวสัตว์เลี้ยงใช่ไหมครับตะกี้ตัวใหม่ อ่าสัตว์เลี้ยงนี่นะครับ Fairy Rabbit ปัญหาคือวันนี้เจกดอัพเวลมันไม่ได้ด้วยดิเอ๊ะกดได้นี่ อ๋อโอเคกดได้ ลืมไปนึกว่ามันจำกัดรอบไม่จำกัดรอบมันจะจำกัดสิบรอบต่อวัน อ่าไหนลองดูซิเอาที่แบบว่าเลี้ยงวันแรกเลเวลหก stat เป็น P Defense ไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยถูกปะ P Defense P Damage Reduction M Defense M Damage Reduction จริงๆ stat มันถ้าหมายถึงว่า stat ที่มันให้อ่ะเจว่า slime ดีกว่าใช่ slime บวกเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยอะไรเงี้ยไอ้นี่บวกเป็นแบบว่าเดี่ยวๆเลยนะแต่ว่ามี พี พี ที่โอเคอยู่ใช่ไหม stat สู้ slime ไม่ได้เลยอ่ะ อืม แต่ว่าไอตัว skill มีเพื่อนโชว์ให้ดูแล้วมันค่อนข้างดีอยู่ครับเนี่ย Fairy Rabbit จะเรียก Moon Aura ออกมาเพิ่ม คือเพิ่มสองอย่างเลยนะ Final Damage Bonus นี่คือเพิ่มทั้งเวททั้งกายภาพ แล้วก็เพิ่ม Final Damage Reduction ด้วยคือตีแรงขึ้น ถึกขึ้น ให้กับเจ้าของและทั้งปาร์ตี้ สี่เปอร์เซ็นต์นาน สิบสอง วิ คือดีมากๆอ่ะแบบเวลาอย่างสมมติ ถ้าเกิดใช้ตอน เค วี เอ็ม นี่ไม่ไม่แน่ใจว่า work เท่า slime หรืออะไรงี้หรือเปล่า แต่ว่าแบบตอนตีบอสอะได้อยู่ แล้วเนี่ยครับคือไม่ต้องกลัวว่าในตี้จะใช้ซ้ำกันถูกไหม เพราะว่ามันบอกว่าซับทับซ้อนก็ได้ ห้า ชั้น cooldown สามสิบหก วิ ก็คือถ้าเกิดจะเอา ห้า ชั้น มันอยู่แค่ สิบสอง วิ แล้วก็ cooldown สามสิบหก ก็คือต้องใช้หลายๆคนในตี้อยู่แล้วเงี้ย สมมติแค่เลเวลหนึ่งเนี่ยใช้ ห้า คนก็ได้ Final Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งตี้แล้วนะ ก็เอาเรื่องอยู่ใช่ไหม โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอตัวของที่ได้จากการลอยกระทงนะครับ ก็โดยรวมเจว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ว่า ก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้เติมเงินเงี้ยเราก็ค่อยๆเก็บไปก็เหมือนได้ของแถมของฟรีมาอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าเกิดใครจะไม่เปิดจริงๆก็ขายลงตลาดเอาเพชรแดงก็ได้ ก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่บูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.